สวัสดีครับ FC ทุกท่านครับผม สำหรับวันนี้นะครับ เป็นวันอาทิตย์ที่ 28 พฤษภาคม พศ 2566 นะครับ ตอนนี้ผมก็ออกมาทุ่งนานะครับผมหลังจากที่เมื่อคืนนี้ ฝนตกไปเล็กน้อยนะครับ ดินก็ยังแห้งอยู่นะครับผม ก็ถือว่าตกน้อยมากครับ ก็ทีนี้เราก็มาดูบรรยากาศกันครับ ก็มาทุ่งนาขณะนี้เวลา 16:46 น.นะครับ อุณหภูมิตอนนี้นะครับอยู่ที่ 35 องศาเซลเซียสครับ ก็ร้อนพอสมควรนะครับ เนื่องจากว่าฝนตกก็ไม่แรงนะครับ ฝนตก น้อยมากนะครับ แต่ก็ ดินก็ยังแห้งอยู่นะครับ ก็ถือว่ามีฝนมาโปรยเล็กน้อยนะครับให้กับข้าวนี่นะครับ เดี๋ยววันนี้มาดูกิจกรรมคุณแม่ครับ คุณแม่ผม 75 ปีแล้ว เมื่อกี้เพิ่งออกจากบ้านมานะครับ แกจะมาเก็บหญ้า นะครับ เพราะว่าแกกลัวว่าฝนตกลงมาเยอะๆแล้วหญ้ามันจะขึ้นก่อนข้าวนะครับ เดี๋ยวมาดูกิจกรรมกันครับของคุณแม่ครับผม นี่ครับ ก็อันนี้ก็เป็นคลิปที่ผมถ่าย ครั้งที่แล้วแล้วครับ เมื่อวันก่อนนะครับผม วันนี้ก็ยังแห้งเหมือนเดิมครับ ถือว่าปีนี้นี่ดินฟ้าอากาศ ไม่เป็นใจเลยนะครับผม แต่ตอนนี้ก็หว่านข้าวเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ทั้งหมดนะครับ เดี๋ยวมาดูครับนี่ครับ คุณแม่ผมนะครับอยู่นี่ กิจกรรมของคุณแม่ผมทำอะไรครับวันนี้ครับ ไม่ยอมอยู่บ้านครับ พอแดดร่มลมตกนิดนึง4 โมง ก็ออกมาทุ่งนาเหมือนเดิมครับ ดูนะครับมาดูทำอะไรกัน แกไม่ให้ผมทำนะครับ เพราะว่าเนื่องจากผม แข้งไม่ค่อยดีนะครับ นี่ครับมาดูคุณแม่ครับ ผมก็อยู่กันนะ แต่คุณแม่เขาทำอะไรครับนี่ครับ แต่คุณแม่ผมจะมีพิการทางหูนะครับ ผมหู ข้างซ้ายแกจะไม่ค่อยได้ยินชัดนะครับผม นี่ครับทำอะไรครับนี่ครับนี่ครับ ดูนะครับเนี่ยคุณแม่ผมครับ นี่เขาทำอะไรเอ่ย นี่เขาจะขุดหญ้านะครับนี่ครับ เอาตอหญ้านี่ครับนะครับ หญ้าที่ อยู่ในแห้งๆนี่แหละครับ แต่ตอนนี้หว่านข้าวไปแล้วนะครับนี่ครับ แต่แกก็บอกว่ามันมีหญ้าครับ แปลงนี้นะครับ ที่แปลงนี้มีหญ้านะครับแกก็จะขุด แล้วก็มาทิ้งไว้ตรงนี้ครับ แล้วแกก็จะเผา นะครับเพราะว่าเหตุผลก็คือว่าหญ้าเป็นวัชพืชนะครับ เป็นวัชพืชของข้าวที่ ถือว่าได้ผลผลิตไม่ดีครับ นี่ครับดูครับผม อายุ 75 แล้วครับ แต่ไม่ยอมหยุดครับ
เก็บไปยัดเชือกกระสอบ
ก็คือเก็บไปใส่กระสอบครับบอกให้ใส่กระสอบแล้วก็เอาไปเผานะครับผม อุณหภูมิตอนนี้ 35 นะครับนี่ครับ คุณแม่ผมมาแต่เมื่อวานแล้วนะครับนี่ครับมาเก็บตั้งแต่เมื่อวานแล้ว แต่วันนี้แกมาต่ออีก นี่ครับเออว่ามีหญ้าอยู่ครับนี่ครับ มีแต่ตอหญ้านะครับนี่แกก็จะขุดขึ้นมา นี่ครับวิถีชีวิตชาวนาที่แท้จริงของคุณแม่ผมครับ นี่ครับแกเก็บแล้วก็เดี๋ยวมาช่วยแกเผา ครับอันนี้มันเยอะหน่อย อุณหภูมิร้อนๆเนี่ยนะครับแดดร้อนๆยังมาทุ่งนาอีก คือแกเห็นแล้วไม่สบายใจแกก็จะมาทำครับ นี่ครับขุดหญ้า ปีนี้นี่แห้งแล้งจริง ๆ ครับผม ก็ นี่ครับเป็นบรรยากาศทุ่งนานะครับ พระอาทิตย์กำลังจะตกแล้วนะครับผม ตอนนี้ก็เวลา 16:50 นะครับ อุณหภูมิเย็นๆตอนนี้อยู่ที่ 32 แล้วนะครับ ตอนนี้ลดลงมานิดนึง นะครับจาก 35 เมื่อกี้นี่นะครับ มีลมพัดเย็นสบายดีครับ ดีอย่างหนึ่งคือว่าอากาศถ่ายเทดีมากนะครับ ลมพัดเย็นสบายครับผม นี่ครับ ดูคุณแม่ครับนะครับ นี่ครับจ้า แกก็จะขุดขึ้นมาครับนี่ครับ ดูบรรยากาศรอบๆนะครับผม นี่ครับทุ่งนาก็เป็นชายป่านะครับ นี่ทำหมดเลยนะครับเนี่ยหว่านหมดเลยนะครับนี่ครับหว่านหมดแล้วนะครับ เสร็จหมดแล้วนะครับ แต่ที่แถวตรงนี้จะไม่มีหญ้าเท่าไหร่ครับ แต่จะมีตรงที่คุณแม่อยู่เลยนะครับจะหญ้าเยอะนิดหนึ่ง นะครับ ไม่ยอมหยุดครับนี่ครับไม่ยอมหยุดครับ แกก็ทำของแกไปเรื่อยครับ อายุ 75 แล้วนะครับยังแข็งแรงดีครับผม ทำคนเดียวครับ ผมต้องออกมาช่วยดู ด้วยนะครับผม นี่ครับอากาศครับผม ก็ถือว่ามีลมพัดดีครับ แต่ฝนไม่มีครับ ฝนตกลงมาก็นิดหน่อยครับ ชุ่มฉ่ำก็ข้าวก็เริ่มจะงอกแล้วนะครับนี่ครับ ก็มีจะงอกบางส่วนแล้วนะครับ ตอนนี้ก็ปรับพื้นที่นะครับ เป็นนาแปลงใหญ่ขึ้นนะครับ ที่ตอนเด็กๆผมจะแปลงเล็กกว่านี้นะครับผมก็จะมีคันนาจำเป็นนะครับ คันนาที่จำเป็นไว้กักเก็บน้ำนะครับผม นี่ครับสำหรับแปลงนี้นะครับนะครับ แปลงนี้ก็คือของน้าสาวผมนะครับ แบ่งกันครึ่งตรงนี้ ก็เริ่มงอกแล้วนะครับเริ่มเขียวแล้วนะครับผม ของแม่นี่ยังไม่ออกนะครับ เพราะว่าคุณแม่หว่านทีหลังนะครับผม หลังจากที่เมื่อคืนฝนตกเล็กน้อยครับพรมมาเล็กน้อยเท่านั้นเองนะครับ แต่หญ้าในเริ่มเขียวครับ หญ้าเขียวครับ แต่ข้าวเพิ่งหว่านเสร็จนะครับ ก็คุณแม่ก็ทำอยู่คนเดียวตรงโน้นนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปสำรวจดู ที่ตรงป่ากันนะครับ นี่ครับผมจะเดินไปที่ปลายป่านะครับ แต่ก็ถ่ายไว้ดูแล้ว คลิปที่แล้วนะครับ ครับตรงนี้นะครับที่นาแถวนี้นะครับที่คันนาเนี่ยนะครับ สัตว์ชนิดหนึ่งนะครับ ที่เยอะที่สุดนะครับ ในแถวที่นี้นะครับนี่ครับ อันนี้ก็คือไส้เดือนนะครับนะครับไส้เดือนทั้งนั้นแหละครับ ทั้งคันทั้งหมดเลยนะครับนี่ครับ เวลาหน้าหนาวเนี่ยเขาก็จะออกมานะครับ คนก็จะจับไปขายกันเยอะมากครับ นี่ครับเป็นของไส้เดือนนั่นนะครับไส้เดือนครับ เขาเรียกไปขี้ไส้เดือนครับขอยไส้เดือนทั้งหมดนะครับ ยาวไปโน่นเลยนะครับ ทั้งหมดเลยนะครับนี่ครับ ที่อยู่ในแถวนี้นะครับ ก็เป็นไส้เดือนทั้งหมดแหละครับ นี่ครับให้ดูตรงนี้ครับนี่ครับ นี่ฮะไส้เดือนหมดเลยครับนี่ครับ นี่คือข่อยไส้เดือนนะครับ ด้านโน้นด้วยนะครับนี่ครับ ไส้เดือนเยอะครับ ที่บ้านผมนี่ครับ ตัวใหญ่ๆทั้งนั้นเลยนะครับนะครับ แต่เวลา หน้าหนาวเนี่ยเขาจะออกมานะครับ คนก็จะมาเก็บกันเป็นกระสอบกระสอบเลยนะครับ ก็เป็น สัตว์เศรษฐกิจชนิดหนึ่งเหมือนกันนะครับ ก็ มี คนรับซื้อนะครับ ก็ขายที่เมืองจีนนะครับผม ส่งไปขายที่เมืองจีนนะครับ เป็นยาครับสำหรับยาโบราณนะครับ เอาเรามาดูชายป่ากันครับผม นี่ครับรอยรถไถนะครับ อันนี้ที่นี้ก็จะออกเดินออกไปถนนใหญ่แล้วนะครับ ไม่ใช่ถนนใหญ่นะครับก็ถนนลูกหลังนะครับ ก็จะออกไปทะลุออกไปถนนนั้นได้นะครับอันนี้เป็นที่ ปลายนาของคุณแม่นะครับ ก็รวมอยู่ในโฉนดนี้แหละครับ นี่ก็จะถนน ทะลุไปตรงโน้นเลยนะครับ อันนี้เป็นป่านะครับ เป็นป่าเต็งรังนะครับ นี่ครับก็ ตอนเด็กๆผมก็มาอยู่แถวนี้แหละครับ ตอนเด็กๆนี่ควายเยอะครับผมวัวควายเยอะมากเป็นร้อยครับ นี่ครับเดินในป่ามากผมก็ไม่ถนัดนะครับนี่ก็ผัก เอาเราไปเดินชายป่ากันดีกว่าครับ ที่ทำนากันเนี่ยนะครับ เลาะชายป่าไปนะครับ ชายป่านี่ตรงนี้เป็นคันนาตั้งแต่นี่นะครับ ขึ้นมานี่นะครับก็จะเริ่มทำนานะครับทั้งหมดนะครับ ก็ขอขอบคุณไส้เดือนนะครับเนี่ยครับ ไส้เดือนเขาจะอนุรักษ์คันนาให้ผมไว้อย่างดีเลยนะครับ นี่เป็นไส้เดือนทั้งนั้นเลยนะครับเนี่ยครับอยู่ข้างล่างนี่ครับ เขาจะขุดแล้วก็เขาจะพ่น ขี้ของเขาขึ้นมานะครับก็ทั้งแถบเลยนะครับ ตอนนี้เขาอยู่ใต้ดินนะครับ แต่ถ้าด้านหนาวนะครับหน้าหนาวเขาจะออกมานะครับ ออกมาเยอะแยะไปหมดนะครับน่ากลัวเหมือนกัน นะครับแต่เขาก็มีชาวบ้านเขามาเก็บนะครับมีคนมาเก็บนี่ ก็เป็นพืชเศรษฐกิจเป็นสัตว์เศรษฐกิจชนิดหนึ่งที่ เวลา หน้าหนาวนะครับ อากาศหนาวๆนี่ชื้นๆนี่เขาจะออกมาแล้วครับ อันนี้มาดูชายป่ากันนะครับผมจะเดินดูชายป่ากันนะครับยามพระอาทิตย์อัสดงพระอาทิตย์กำลังตกนะครับ นี่ครับที่พวกนี้เป็นไส้เดือนทั้งนั้นนะครับนี่ครับ ที่เป็น กองกองนี่ครับ นี่ที่เป็นลักษณะอย่างนี้นะครับ อันนี้คือเป็นที่ไส้เดือนนะครับอันนี้เขาจะชุมนุมกันอยู่นี้แต่ในคันนาจะเยอะนะครับ นี่ครับอันนี้จะเป็นไส้เดือนทั้งหมดนะครับ ที่เห็นเป็นกองกองอยู่นี่คือไส้เดือนทั้งหมดนะครับผม วันนี้ผมมาเดินนะครับ สำรวจ ปลายนากันนะครับผม ดูแลคุณแม่ครับคุณแม่อยู่โน่นครับ โน่นคุณแม่อยู่โน่นคนเดียวครับผม เดี๋ยวผมก็เดี๋ยว เป็นบอดี้การ์ดให้อยู่แถวๆนี้แหละครับเพราะว่าคุณแม่ไม่ให้ผมทำลงไปข้างล่าง อันนี้ก็เป็นต้นสมอนะครับนี่ครับนะครับ ต้นสมอนะครับเป็นพืช เป็นไม้ ผลไม้ชนิดหนึ่งแต่มันไม่ออกครับตอนนี้ นี่ครับสังเกตได้ไหมครับคันนาอยู่แถวนี้คือจะเป็นไส้เดือนหมดเลยนะครับนี่ครับ เอามาดูเขตที่นาของคุณแม่ที่อยู่ปลายนานะครับ ตรงนี้ก็เป็นหัวนานะครับเขาเรียกหัวนานะครับ ก็อยู่ในโฉนดทั้งหมด นี่ครับเห็นไหมครับ อันนี้ก็คือไส้เดือนทั้งหมดนะครับนี่ครับ ไส้เดือนครับผม นี่ครับไส้เดือนล้วนๆครับ เขาเรียกว่าเป็นที่ไส้เดือนเขาอยู่กัน นะครับที่เป็นกองๆขุดลงไปก็จะเจอเลยนะครับนี่ครับ ตัวใหญ่ๆทั้งนั้นเลยนะครับ เป็นพืชเป็นสัตว์เศรษฐกิจ ชนิดหนึ่งนะครับที่อยู่แถวๆนี้ นะครับ นี่เวลาหน้าหนาวทีก็ เก็บกันไปขายได้หลายหมื่นนะครับ โลละหลายบาทเหมือนกันนะครับ มันมีที่บริษัทรับซื้อนะครับผม นะครับ ตอนนี้เขาก็อยู่ใต้ดินนะครับ มาสำรวจ ปลายนากันนะครับ นี่ครับพระอาทิตย์ก็กำลังจะ ตกแล้วนะครับผม นี่ครับ ตรงนี้ก็ไถเรียบร้อยแล้วนะครับนี่ครับ อันนี้ก็คือ หว่านหมดแล้วครับหว่านหมดแล้วครับผมครับ ครับมาดูกันต่อครับผม อันนี้ก็เป็นที่ปลายนานะครับผม นี่ครับเราทำนาเฉพาะจุดแค่นี้นะครับผม นี่ครับ จุดตรงนี้เป็นแถวเป็นโน่นนะครับ จริงๆแล้วที่ตรงนี้นะครับ เมื่อก่อนตอนผมเด็กๆก็ทำนากันหมดนะครับนี่ครับ อันนี้ก็มีคันนาอยู่นะครับนี่ครับ เขาก็จะทำจนถึงชายป่านั่นแหละครับ โน่นเลยครับ ถึงชายป่าโน่นเลยนะครับผม แต่ตอนนี้เนื่องจากฝนฟ้าไม่อำนวยนะครับในคันนายังอยู่เลยนะครับ คันนาเมื่อก่อนนี่จะเป็นแปลงเล็ก ๆ นะครับผม เมื่อก่อนจะเป็นแปลงเล็ก ๆ นะครับ แต่ตอนนี้ก็ ไว้เลี้ยงควายกันนะครับนี่ครับ ก็มีไส้เดือนนะครับ ไส้เดือนเพียบเลย จะมีไส้เดือนเยอะนะครับ เพราะว่าตามโฉนดนี่ที่ดินมันแปลงนี้มัน100 กว่าไร่นะครับ รวมทั้งผืนป่าด้วย แต่ที่ทำนาจริง ๆ ก็ ผมไม่แน่ใจจริง ๆ นะครับ ก็อยู่ที่ประมาณ 80-90 ไร่ครับ ก็เป็นร้อยอะครับ ดูแล้ว นี่ครับ ตรงนี้เมื่อก่อนเขาทำนาหมดนะครับ นี่ครับจนถึงโน่นเลยนะครับผม ถึงโน่นเลยที่ผมจะเดินดูนะครับ แต่ตอนนี้ ปล่อยไว้ที่ว่างนะครับ เลี้ยงควายครับ ตรงนี้ครับ ก็เลยมากั้นไว้ตรงนี้ เฉพาะตรงนี้นะครับ เฉพาะตรงนี้ เฉพาะตรงนี้ครับ เฉพาะตรงนี้ทำนาครับ ทำนาเฉพาะที่มันลุ่มๆอยู่นิดหนึ่งนี่นะครับ นี่นะครับ เขตก็อยู่โน่นเลยนะครับ นี่ครับ ครับเดินนี่ครับ อันนี้หว่านหมดแล้วนะครับ เมื่อคืนฝนตกมาแล้วนะครับ แต่ยังไม่งอกครับ เพราะว่าน้ำมันยังน้อยอยู่นะครับ ตรงนี้ไม่ได้ทำนะครับ ตรงนี้ไว้เลี้ยงควายครับ จริงๆเมื่อก่อนทำหมดครับ เมื่อก่อนจะทำครบหมด แต่เนื่องจากสภาพดินฟ้าอากาศมันทุกวันนี้ทำไม่ได้แล้ว นะครับ นี่คันนายังอยู่เลยนะครับเนี่ยครับ คันนาก็ไส้เดือนอนุรักษ์ไว้ให้แล้วครับเนี่ยครับ ที่แถวนี้ไม่ได้ทำนาครับ ปล่อยว่างครับ เอาให้สัตว์เลี้ยงมาเลี้ยงกันตรงนี้เวลามีหญ้าขึ้นนะครับผม นี่ก็หลายไร่อยู่นะครับ ถึงโน่นนะครับ ถึงเขตโน่นเลยนะครับผม อันนี้ครับอันนี้ก็เป็น จอมปลวกนะครับนี่ปลวก เขามีปลวกนะครับผม นี่ครับ ก็มาถึงตรงนี้นะครับ นี่ ผมพามาเดินสำรวจนะครับ ที่ไร่ปลายนากันนะครับ วันนี้ครับ แดดร่มลมตกครับ อากาศเริ่มเย็นสบายแล้วนะครับ วันนี้ก็คือที่ทำนาแปลงนี้นะครับ สุดๆโน่นเลยนะครับผมนะครับ ทั้งหมดเลยนะครับ อันนี้เป็นผักติ้วนะครับ นี่ครับแถวนี้เขาก็ทำนาหว่านกันหมดแล้วนะครับผม นี่คือเป็นเขตแดนผมไม่แน่ใจนะครับนี่ก็อันนี้เป็นของญาติๆเขานะครับนี่เขตแดนของคุณแม่นะครับจนถึงโน่นแล้วนะครับ มาเดินดูครับ เดินเข้าไปข้างในนะครับ ผมก็เดินตามคันนานี่นะครับ เดินมาดูคุณแม่ครับวันนี้ครับ ดูซิเขาทำถึงไหนแล้วนะครับผม อันนี้ผมเดิน ให้ชมบรรยากาศนะครับนี่ครับ ทุ่งนาครับลมพัดเย็นสบายดีครับผม นี่ครับสังเกตดูนะครับคันนานี่ไส้เดือนทั้งนั้นเลยนะครับนะครับ นี่ครับไส้เดือนทั้งหมดเลยนะครับผม เขาก็มาช่วยอนุรักษ์คันนาไว้ให้ผมนะครับนะครับ ไส้เดือนเยอะมากครับ ตัวใหญ่ๆทั้งนั้นนะครับตัวเท่านิ้ว มือเลยนะครับผม ไม่ใช่ไส้เดือนเล็กนะครับนี่ครับ เวลาหน้าหนาวนี่เขาจะออกมานี่ได้เป็นรถนะครับ ชาวบ้านก็เก็บไป ขายกันนะครับ แต่หนูนาไม่ค่อยมีนะครับที่นี่ หนูนามันน้อยครับ เดี๋ยวนี้ก็เดี๋ยวเดินดูนะครับ ตามมาดูคุณแม่ครับ เดี๋ยวไปดูสระน้ำกันนะครับ ตอนนี้ก็ เวลา 17:12 นาทีแล้วนะครับผมก็เดินออกกำลังกายได้เยอะพอสมควรนะครับ สูดอากาศบริสุทธิ์ครับผม ก็ถือว่าเป็นบริหารร่างกายนะครับ มาดูสระน้ำกันครับทีนี้ครับผม สระน้ำก็ไม่มีน้ำแล้วครับ ตอนนี้ครับ แห้งแกร่งเลยนะครับ เพราะว่าปกติเดือน 7เนี่ย เดือน 7ไทยนะครับ ไม่ใช่ เรียกว่าเดือน 7ไทยนะครับ จริงๆก็เป็นของเดือนสากลก็เดือน 5นะครับ เดือน 7ไทยนี่น้ำยังไม่มีเลยนะครับ ซึ่งก็ แม่เขาบอกว่าปีนี้ แย่กว่าทุกๆปีครับ เรื่องน้ำฝนนะครับผม โอ้ครับ นี่ครับมาถึงสระแล้วนะครับ ต้องขออภัยนิดนึงนะครับ เมื่อกี้เดินสะดุดนิดนึงนะครับ ก็ถือว่าต้องระมัดระวังครับ อันตรายครับสำหรับผมเพราะว่าเท้าดามเหล็กแข้งดามเหล็กอยู่นะครับ นี่ครับมาดูครับ เมื่อก่อนยังมีน้ำนะครับ นี่เดือน 7ครับผม น้ำแห้งแก่งเลยนะครับ ดินแตกระแหงเลยนะครับนี่ครับ นี่คือหน้าฝนของ บ้านแม่น้อยตำบลบะว่าอากาศอำนวยสกลนครนะครับ นอนครับมะม่วงก็ยังอยู่เยอะอยู่นะครับมะม่วงครับ เห็นไหมครับมะม่วงนะครับผม อันนี้มะม่วงแก้วนะครับ ก็ปลูกทิ้งไว้ก็ อยู่เองตามธรรมชาติแล้วครับ ไม่เคยใส่ปุ๋ยใส่อะไรเขาแล้วครับ ให้อยู่ตามธรรมชาติครับ ก็ถึงเวลาก็เอาไม้มาสอยกิน นะครับผม ตอนนี้ก็เริ่มจะหมดแล้ว อันนี้อากาศเย็นดีนะครับผมตรงนี้ ตรงที่พักผ่อนตรงนี้นะครับ จริงๆถ้ามีน้ำจะเย็นสบายมากครับ แต่ตอนนี้น้ำแห้งแก่งเลยครับผม ไม่น่าเชื่อเลยว่าเดือน 7น้ำจะแห้งขนาดนี้นะครับ ครับเดี๋ยวผมไปช่วยดูคุณแม่ครับขน นั่นก่อนนะครับผม นี่ครับที่เปผมนอนนะตอนนี้เก็บไปก่อน นะครับ ตอนนี้เพราะว่า เมื่อก่อนคนเลี้ยงควายเขาจะมานอนอยู่ตรงนี้นะครับ แต่ตอนนี้ หว่านข้าวหมดแล้วครับ เรียบร้อยหมดแล้ว เพราะฉะนั้นก็คือ ควายเข้ามาไม่ได้แล้วครับ ตอนนี้ครับ นี่ครับ คุณแม่ก็ทำพิธี เซ่นแล้วนะครับ ของผีตายแหกนะครับการนับถือของ การทำนาฤดูการทำนาเริ่มต้นขึ้นแล้วนะครับ ผม สาธุสาธุสาธุขอให้ ปกปักรักษาพืชพันธุ์ธัญญาหารให้เจริญสมบูรณ์นะครับ พืชพันธุ์ ให้ได้ผลผลิตได้เยอะๆนะครับ นี่ครับ มาเดินรอบสระนะครับ ก็มีต้นไม้มะม่วงนะครับ มะม่วงไผ่นะครับ อันนี้ก็เป็นคลิปเก่าๆผมถ่ายให้ดูตอนนั้นมันมีน้ำอยู่นะครับ ตอนนี้น้ำแห้งครับ ไม่น่าเชื่อว่า จริงๆในความคาดหวังของผมว่าเดือน 7ในน้ำมันต้องเต็มแล้วนะครับ ต้องมากกว่านี้ แต่หลังจากที่ผมกลับจากกรุงเทพมหานครมาไป10 กว่าวัน น้ำแห้งมากกว่าเดิมครับ อันนี้ที่นั่งของคุณแม่ครับ ตอนนี้กำลังจะ ทำให้ใหม่นะครับ ตอนนี้กำลังให้ช่างเขา มาจัดการเป็นที่พักพิงอยู่ตรงนี้นะครับ หลังจากที่ฝนตกดีๆนะครับผม นะครับ ตอนนี้ก็ มาดูคุณแม่ต่อนะครับผมนี่ครับ เราก็ยังเก็บ ไม่เสร็จนะครับ ตอนนี้ก็เวลา 17:19 นาทีนะครับ เดี๋ยวผมก็มาช่วยจดนะครับผม ตรงนี้ของแม่เขาเก็บใส่กระสอบเรียบร้อยแล้วนะครับนี่ครับ ก็ใส่กระสอบแล้วเดี๋ยวผมก็จะจุด แล้วก็จะจุด นี้ครับ กองนี้นะครับผม ครับ สำหรับคลิปนี้นะครับผมก็ ถ่ายให้ชมแล้วก็มาช่วยคุณแม่นะครับ ตอนนี้ครับผม ก็จะมาช่วยคุณแม่แล้วนะครับ ผมก็ขอขอบคุณ FC ทุกท่านนะครับ ที่ ติดตามรับชมนะครับ ผม ถ้าชอบก็กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ ผมเอาไว้คลิปหน้าพบกันใหม่ครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับผม